ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกันแน่
ครับ
นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายๆพื้นที่เพิ่นก็เริ่มที่จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เพราะว่าอาจจะเฮ็ดให้คลองต่างๆนี่มันน้ำมันไหลสะดวกนั่นเอง
ครับ
นะคะมื้อนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษาชีล่างและก็เซบายล่างสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเพิ่นได้มีการปรับปรุงค่ะคุณผู้ชมคะและก็มีการโยกนะคะประตูระบายน้ำทั้งแปดบานของเขื่อนธาตุน้อยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพนั่นเองรายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่งผลให้มีมวลน้ำจำนวนมาก เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่ทางการเกษตรบริเวณเหนือเขื่อนเป็นวงกว้าง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง ได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจเขื่อนต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบ พบว่าที่เขื่อนธาตุน้อยอำเภอเขื่องใน มีขีดจำกัดในการระบายน้ำ ไม่สามารถยกบานระบายให้พ้นน้ำได้ เนื่องจากระบบการควบคุมการเปิดปิดเป็นระบบไฮดรอลิกไม่สามารถบริหารจัดการน้ำให้มีความสัมพันธ์กันได้ นายทศพลบัวผัน หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่างกล่าวว่า เหตุการณ์การเกิดอุทกภัยในครั้งนั้น บานประตูระบายน้ำยกได้สูงสุด แปด เมตร หรือที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง มีอัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสามจุดสองสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ แปดสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งภายหลังการปรับปรุงระบบการยกบานระบายน้ำทั้ง แปด บาน สามารถยกบานได้สูงสุดจำนวน สิบสี่ เมตร
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่าง จึงได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเขื่อนธาตุน้อย โดยใช้ระบบเกียร์มอเตอร์ ให้ยกบานยกบานให้พ้นน้ำโดยที่ว่าเดิมสามารถยกบานได้แปดเมตร พอเราปรับปรุงเสร็จแล้วเสร็จจะสามารถยกบานได้สิบสี่เมตร ซึ่งจะสูงกว่าระดับน้ำสูงสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ครั้งนั้น ประมาณ สามเมตรห้าสิบ ยกบานให้พ้นน้ำ แล้วขีดความสามารถในการระบายที่เราปรับปรุงแล้วเสร็จจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
สำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง มีอาคารชลประทานในพื้นที่รับผิดชอบ สาม แห่ง ได้แก่เขื่อนยโสธร อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เขื่อนธาตุน้อย อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี และเขื่อนลำเซบาย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และยังมีสถานีสูบน้ำขนาดกลางอีก แปด สถานี อยู่ในพื้นที่ สี่ จังหวัด คือจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร ศรีสะเกษ และจังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ไร่ ทั้งนี้เพื่อบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีตอนล่างและลำเซบายตอนล่าง ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดทั้งปี ส่วนสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เขื่อนธาตุน้อย มีความจุน้ำอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด หรือคิดเป็นปริมาตรอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปีนี้ได้มีการบริหารจัดการน้ำโดยการให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม ด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการ เจ เอ็ม ซี เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดการเก็บกักน้ำ การระบายน้ำ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้น้ำ พร้อมทั้งนำนโยบาย สิบสอง มาตรการหลักรองรับฤดูฝน ของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ มาปรับใช้ในพื้นที่ โดยเร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด ลดการทำนาปรัง หรือปลูกพืชใช้น้ำน้อย หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ทำให้มีปริมาณน้ำน้อยกว่าปกติ ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอความร่วมมือประชาชน และเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ให้ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่ามากที่สุด หากได้รับความเดือดร้อน หรือขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงาน